สวัสดีครับ พี่น้องชาววาวครับผม สำหรับเย็นนี้ก็เป็นเย็นของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันวาเลนไทน์ครับผมวัน วันแห่งความรักครับผม รักวาวก็มาทดสอบวาวนี่แหละครับผม อาจจะเบาหัวไปนิดนึงครับผมสำหรับจุฬาตัวนี้ก็เป็นจุฬาขนาด หนึ่งเมตรกับอีกหกสิบเซนครับ ปล่อยที่ความสูงประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยเมตรครับผมสองร้อยห้าสิบเมตรได้ครับบวกบวกครับ กับลมหลังฝนครับค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนิดนึงครับเป็นลม ก็ถือว่าลม แห้งอยู่ครับแต่ก็แห้งเป็นช่วงๆครับขาดขาดหายหายครับผม ก็พอได้เห็นอาการวาวครับ อาจจะ เบาหัวไปนิดนึงอยู่ครับผมอาจจะได้ขยับสนูขึ้นอีกสัก เส้นหนึ่งครับผมเพื่อจะได้เห็น ความนิ่งของวาวมากกว่านี้ครับ แต่ถ้า ลูกค้าชอบในกรณีวาวไซๆนี่ก็เหมาะสมเลยครับ สำหรับการขับสนูก็จะขับสนูเสียงออกดีกว่าวาวนิ่งครับผม สนูก็เป็นสนูพลาสติกครับผมขนาดสิบสองมิลครับ ครับผมการคร่าวๆก็ถือว่าผ่านครับผมสำหรับเทคที่สองครับ เทคที่สามน่าจะเป็นการขยับสนูขึ้นไปอีกสักเส้นหนึ่งครับเพื่อให้วาวนิ่งลงกว่านี้ครับผม แต่ส่วนตัวแล้วชอบวาวไซๆประมาณนี้ครับผม มีชีวิตชีวาดีครับผม นั้น เป็น นกอินทรีกำลังโฉบหาเหยื่อครับผม บินหาเหยื่อล่อนเล่นลมบนท้องฟ้าครับ รู้สึกว่ามีชีวิตชีวากว่าครับส่วนตัวครับ แต่ถ้ามักนิ่งๆก็ต้องขยับสนูขึ้นอีกครับ หนึ่งเส้นประมาณหนึ่งเส้นก็น่าจะหายครับอาการนี้ครับ ก็จะนิ่งขึ้นกว่านี้ครับ ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านครับฝากติดตามผลงานของ ทางช่อง YouTube ก็จะเป็นช่องรักคนรักว่าวครับช่อง Facebook ก็รักคนรักว่าวเช่นเดียวกันครับผม เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจ ให้สร้างสรรค์ผลงานสืบสานอนุรักษ์ว่าวไทยว่าวอีสาน เพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้ใน เห็นว่า เมืองไทยเรามีของดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ